วันนี้ก็จะมารีวิวอาคิปโตน่าใช่ไหม กล่องเล็กมากครับ นี่คือกล่องนะ กล่องเล็กมากครับ 413 บาทนะครับผมรวมส่ง ใน Shopee เหลือตัวเดียวนะครับ ก็เลยส่งคอร์สมาหน่อย มันคือจับฉลากใช่ปะเหี้ย อ๋อได้3ตัวเลยปะ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ นี่แกะแล้วนะครับผมนี่ แม่งกูทำของบุกไอ้เหี้ย นี่โอ้โหมันจะแยกชิ้นส่วนเหมือนผีกระสือนะ นี่มันจะเป็น นี่ขาตั้งอันนี้ขาตั้งนะ ขาตั้ง ขาตั้งอันนี้ฐานนี่ฐาน อันนี้ตัวเห็นปะเห็นปะ ตัวนะตัว อันนี้ก็หัว ก็เดี๋ยวส่งคลิปไปฮะนี่หัว นะครับคลิปตัวหน้าครับ ไม่เยอะตรงมุมเฉย นี่ แกะถูกแต่ไอ้นี่สลิกเกอร์เทปมันลอก เดี๋ยวกูถ่ายมึงดูนะ ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ รีวิวก็มีประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก